สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะ วันนี้ก็มาทำคลิปนะครับ นะครับ รุ่นนี้นะครับ ชนะจนนะ อันนี้เป็น เนื้อนวะลงยาม่วงลงยาจีวรนะครับ ฝังพลอยสีเขียวนะ นี่ก็เพิ่งมาทำคลิปนะครับสำหรับเหรียญนี้นะ นะครับนี่ฮะดูความสวยงามของเนื้อนวะนะครับ ลงยาม่วงนะเหรียญนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ มี ลูกค้านะครับ ปิดไปนะฮะ นะครับ ลูกค้าปิดไปนะฮะเหรียญนี้ เหรียญเนี่ยสวยมากนะครับ ผมนะเหรียญอย่างสวยเลยนะ นี่นะครับ ลูกค้าเพิ่งปิดไปนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ทันคลิปทำคลิปเลยนะ ผมก็เลยมาทำคลิปให้รับชมก่อนนะ อันนี้เป็นเหรียญ เลขโค้ดนะครับสามหลักนะครับ สามเก้าแปดนะครับสามเก้าแปด นะครับ จะส่งให้วันนี้นะครับผมนะสำหรับ ลูกค้าที่เข้ามารับชมอยู่นะ รายการไหนก็ตามนะเหรียญไหนนะครับจัดส่งวันนี้นะ สามเก้านะครับ นะสามเก้าแปดนะสามเก้าแปดสามหลักนะครับ นะเหรียญนวะสวยนะครับมีสร้างน้อยนะสร้างน้อยมากนะ อยู่ในลังชนวนวิเศษนะครับของชนะจนนะ นี่ครับเหรียญยังสวยดูเข้มขลังมากนะขอบนี่เป็นขอบชนะจนนะครับลงยาสีขาวนะ เนี่ยแล้วก็พื้นลงยาม่วงนะครับ ดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับความสวยงามนะ เหรียญนี้สวยนะลงยาจีวรเนี่ยฝังพลอยนะ ฝังพลอยเขียวนะเด่นมากนะครับ นี่ฮะสีเขียวนิวซับนะฮะฝังพลอยเขียวนะ ด้านหลังนี่พัดยศนะฮะด้านหลัง <coughs> ลงยาพัดยศนะอ่า ด้านหลังนี่เป็นเป็นพัดยศ นะครับด้านหลังเป็นพัดยศนะ สวยนะครับตอก อันนี้ตอกเป็น พัดยศนะครับสองนะครับ ดูนะครับนี่ครับพัดยศสองนะปกติตอกเป็น <coughs> ยันนะนะครับตรงนี้นะแต่นี่เป็นรายการ นวะนะครับลงยาม่วงนะมีลงยาม่วงยาแดงนะครับ นะครับแล้วแต่ใครจะได้นะครับแต่ว่า <coughs> ลงยาม่วงนี่ก็ สร้างน้อยนะลงยา ลงยาส้มนะครับลงยาแดงก็จะเยอะกว่านะลงยาม่วงมีน้อยนี่ครับเหรียญสวยมากนะ อย่างสวยนะ เดี๋ยวนี้ลูกค้าปิดไปแล้วนะครับผม นะ นวะนะครับสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะ สีประจำนะครับคนเกิดวันเสาร์นะ นะครับอย่างสวยนะเหรียญนี้นะ จะสร้างก็ หนึ่งหนึ่งเหรียญในลังนะครับสำหรับเนื้อนวะนะครับก็มีแค่หนึ่งในหกร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับในโลกนี้นะ แล้วแต่จะมา ลุ้นยาม่วงยาส้มยาแดงด้วยนะครับนะก็จะมียาม่วงนี่ก็แยกไปก็เหลือ สร้างอยู่ไม่เยอะนะครับนะครับสร้างอยู่น้อยนะน้อยนะน้อยที่สุดนะในนวะนะครับ ยาม่วงนี่หาหายากที่สุดนะ นะครับ นะแต่ก็ของผมนี่ก็ได้มานี่ก็คือคิดน้อยแล้วนะครับผมนะ น้อยมากนะครับ สำหรับนวะนี่ความสวยงามนะ ของเหรียญนะครับ ผิวหน้านะครับผม นะดูเหมือนจะ เก่าๆนะดูเนื้อนวะนะครับ นวะนะครับ นวะโลหะนะครับหนุ่มนะ นี่ครับ สวยนะครับเหรียญนี้สวยมากนะ ใครลูกค้าใดได้ไปนี่ลูกค้าได้ไปนี่โชคดีนะฮะ นะครับ ถือว่าโชคดีมากนะได้เหรียญนี้ไปนะ นะสวยมากนะครับผมนะ ก็จัดส่งให้นะครับวันนี้นะ เหรียญยังสวยนะ นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ <coughs> นะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับว่าเดี๋ยวจะเอา เนื้อไหนรายการไหนมาให้รับชมนะครับผม นะครับใครชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับช่อง บิ๊ก เซอร์เวย์ นะฮะ